บรรยากาศทุ่งนานะครับ นาเฮาโล บักเขือเครือเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็เบื่อครับ บ่เบิ่งเอา
อยากได้บ่
นี่ครับต้นมะเขือบางอย่างมีครับ พริกมี บัวเครือ ผักต่างๆ นี่เพิ่นเลี้ยงปลานิลนำครับนี่พี่น้อง ปลานิลเพิ่นกำลังเล่นน้ำสวยงาม กำลังรออาหาร ฝั่งพุ้นก็มีพวกบักบวบแน่ บักเขือแน่นะครับ ฝั่งพี้ก็เป็นต้นผักสลัด มีผักสลัด มีบักพริกครับ บักเขือเครือ
อื่นพอไปพอมา อื่นกูมึงเลยเว้ยบัดนี้ <laughs> ห่วย นี่มันลักษณะได้
บรรยากาศ
ผู้ใดคือนั่นนะ มันบ่เต็มบอดเนาะ
เดี๋ยวมันจะเปิดปั๊มน้ำนะครับ
เปิดปลาบ่
บ่
บ่ได้เอาไฟมา
โอ้ เอา บ่ได้ อันมันมีสายอีกเทื่อหนึ่งบ่
เออ ต่อไฟพุ่นแหล้ว
โอ้
นั่นก็บ่มีตัวนี้ บ่ได้เอามา
ค่าเจออันนี้ไร
น่าจะเฝ้าได้ ทำมา เบิ่งผุดปลามันลอย บ่ มันลอย ล่อถาแซวอยู่นี่
มันฮอดเวลามันเนาะ ปลานิล เฮ็ดบ่อ
อร่อยก็เลยยังก็ว่าไปสั่งบอกโล 40 50
เก็บค่าคันแล้วก็สั่งปลาออก บรรยากาศ